กับน้องไบร์ทอีกครั้งได้ไหมคะ
โอ้โห
ถูกใจไหมคะ ถ้าถูกใจให้พูดคำว่าถูกใจถูกใจให้กรี๊ดค่ะ หล่อไหมอ่ะ ถ้าหล่อให้พูดว่าหล่อถ้าหล่อให้กรี๊ดดังๆค่ะ
เออเออเอาไป
น้องไบร์ทอุตส่าห์ทำมืออย่างนี้อยากให้ขายหน้าเขาเอาให้ดังกว่านี้
เออใช่ใช่
ค่ะเอาล่ะและนี่คือนะคะมินิคอนเสิร์ตนะคะภายในงาน Pet Expo Thailand 2013 นะคะ
ครับ
ตอนนี้น้องไบร์ทของเราเนี่ยนะคะต้องถามนิดนึงว่ามางานของเราในวันนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างเอ่ยกับงาน Pet Expo Thailand 2013
ก็เอาความรู้สึกจริงๆเลยนะครับผมคนเยอะมากงานนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
มาตอนแรกเห็นปุ๊บโอ้โหคนไทยรักสัตว์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
เพิ่งเห็นครับผม
ค่ะ
คือไปเนี่ยมีเฉินก็คือหมาปักที่บ้านอยู่ตัวหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
นี่พันธุ์เขาก็มีด้วยค่ะ
แต่คือเลี้ยงมาไม่เคยเอาใจใส่เลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
มีไว้ประดับ
<laughs> จริงๆก็รักเลยครับแต่ว่า
ค่ะไม่ค่อยได้มีเวลาใช่ไหม
มันเป็นการเลี้ยงดูอีกหนึ่งแบบฮะ
ที่
อ๋อ
คือแบบการแขวนอะไรอย่างนี้
เออก็ได้อยู่นะ
แต่ว่าพอเห็นแบบ ทุกคนเห็นแบบทุกแต่ละคนพาแบบสุนัขมาอะไรโอ้โหแต่งตัวให้แบบ
แต่งตัวให้งาน
โหหล่อกว่าไบค์อะ
<laughs> ยอมไหมอ่ะ
คือ
แฟนคลับยอมไหมอ่ะแต่งตัวหล่อกว่าไบร์ทยอมป่ะ ไม่ยอม
นำแฟชั่นกว่าผมอีกฮะ นี่แต่งใหม่นี่ตายเลย เขามีหมวกมีแว่นมีรองเท้าให้เรียบร้อย
ค่ะได้ทราบว่าน้องไบร์ทได้เดินไปทำโซนฟรีด้วยใช่ไหมคะถูกใจโครงการหลากหลายโครงการที่เขาแบบเชิญชวนมาทำบุญด้วยใช่ไหมคะน้องไบร์ท
ครับผม ใช่ก็
ค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกคนเลยครับผม
ค่ะ
ช่วยกันทำบุญฮะให้ มีแบบไปบริจาคสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้นะครับผมไป
ค่ะ
ก็คือเป็นกำลังทรัพย์อย่างหนึ่งนะฮะสัตว์เลี้ยงก็มีชีวิตเหมือนกันนะครับก็อยากจะให้มีจิตใจเหมือนกันอยากให้ทุกคน
ค่ะ
ดูแลจิตใจ สุนัขที่เราเลี้ยง
ค่ะ
ให้เหมือนแบบทุกๆคนที่อยู่บนโลกนี้เหมือนกันนะ
โหตอบได้หล่อมากอ่ะ
น้องดูหล่อมากขึ้นทันที
ไม่มันก็คือชีวิตหนึ่งไงครับก็อยากจะให้ทุกคนแบบช่วยกันดูแล
ค่ะ เนาะไม่ใช่ว่าแบบว่าจะเป็นสุนัขแล้วก็แบบว่าหันหน้าหนีใส่เขาแล้วก็เมินใส่เขา
ใช่
ชีวิตก็คือชีวิตชีวิตก็มีเลือดเนื้อแล้วก็จิตใจนะคะและนี่คือนะคะหนุ่มหล่อหน้าใสรอยยิ้มมีเสน่ห์ของเราน้องไบร์ทของเราค่ะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวตบมือด้วยนะครับ
ไบร์ท AF9 ของเรานะคะและวันนี้เรา
ขอบคุณครับ
ครับผมนะฮะเราก็จะมีของที่ระลึกนะครับผมมอบให้กับน้องไบร์ทด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะขอเรียนเชิญคุณดารณีทองประชุมครับผมท่านเป็นผู้จัดการกลุ่มโครงการบริษัท
ก็ ค่ะ ค่ะ
NCC Exhibition Operator จำกัดครับขึ้นมอบของที่ระลึกในครั้งนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะ
ดังๆเลยดังๆเลยดังๆเลย
เย
ครับ
้ ค่ะ
ครับ
วันนี้เราเห็นอีกลุคหนึ่งของคุณดารณีนะครับผมนะฮะ
แฟนคลับเยอะนะแฟนคลับเยอะ
หน้าตาท่านดูปลื้มปริ่มผิดปกตินะ
กริ้มกลุ่มและกุ้มกลิ่ม
ฮะอ่ะนี่เลยครับผมอีกด้านหนึ่งเลยครับนี่ครับ
ค่ะ วันนี้มาไม่ธรรมดานะคะน้องไบร์ทหนุ่มหล่อหน้าใส
นี่มีแก้วด้วย
รอยยิ้มมีเสน่ห์นะคะได้รับของรางวัลไปเยอะแยะมากๆเลยทีเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรแทนการขอบคุณนะคะของผู้จัดงานของเราด้วย
ครับอีกหนึ่งครับ
ได้เยอะมากเลยน้องไบร์ท
ไม่เอารถเข็นไหมฮะถ้าได้เยอะขนาดนี้
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวถือไหวไหมคะอาจจะถือไมค์ให้
ครับนะฮะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมนะสำหรับงานของ
ค่ะ
Pet Expo Thailand 2013 ในครั้งนี้นั่นเองครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ รักน้องไบร์ทไหมคะ รักไหมคะ ชอบน้องไบร์ทไหมคะ จะติดตามผลงานของน้องเขาไหมคะ ถ้ารักชอบติดตามผลงานกรี๊ดและปรบมือได้กับน้องไบร์ทอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวให้น้องไบร์ท
เดี๋ยวตอนนี้นะคะน้องไบร์ทแล้วก็คุณดารณีของเรานะคะจะเข้าไปพักผ่อนสักครู่หนึ่งนะคะ สุดยอดจริงๆสุดท้ายอยากจะฝากอะไรไว้นิดนึงไหมผลงานของเราก็ได้แล้วก็งานนี้ของเราด้วยก็ได้ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ฝากข้างต้นนะฮะฝากทำบุญด้วยนะเยอะๆนะครับผมให้สัตว์เลี้ยงทุกตัวได้อยู่อย่างสุขสบายกันนะครับแล้วก็
ผม
ฝากผลงานต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคปะ โอเคไหม คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไบร์ทจะมีอะไรต่อนะครับผมรู้ดีกว่าไบร์ทอีก
จะต่อยังไงอ่ะ
คือบางทีตารางงานยังไม่มาเขารู้กันหมดแล้วอะไรอย่างนี้
ติดตาม
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมมีผลงานเรื่อยๆนะฮะก็รักทุกคนจ้ะ
คือเขาได้แฟนคลับไม่ได้จากอะไรเสียงที่พูดแต่ก็จะ อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีลูกเล่น
เล่น
ตรงนี้อ่ะก็เสียงปรบมือให้กับน้องไบร์ทของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องไบร์ทบอกว่าฝาก
ยกโชว์เหมือนต่อยมวยเอาไปพักผ่อนก่อนได้เลยครับ
น้องไบร์ทฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้ใครเป็นแฟนคลับน้องไบร์ทใครเป็น